ใครมาช้าพ่องตาย
มา
โอ้มึงจะตาย
ฟังกู มา ทุกคนตั้งการ์ดขึ้นมา
ตั้งการ์ดด้วย
ตั้งการ์ดดิ
ตั้งการ์ด
กูจะบอกอะไรนะ แค่มึงตั้งการ์ดได้ทุกคนนี่แหละวินร้อยแล้วเนี่ย แค่มึงตั้งการ์ดอะไรให้นะเว้ยแค่มึงตั้งการ์ดก็ได้ทุกคนอย่างเงี้ยเอาวินร้อยแล้วอ่ะ มึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วอ่ะ
ตั้งการ์ดไม่ได้ครับมือถือ
ใครตั้งการ์ดไม่ได้วะ
ตั้งการ์ดไม่ได้ครับมือถือครับ
สู้ไม่สู้
อ่ะ โนเวลสู้ไม่สู้
สู้พ่อมึงไอ้เหี้ยตุ๊ด
เสียงวัวเลย
พ่อมึงไอ้เหี้ยตุ๊ดพ่อมึง3
เฮ้ยใครเรียกไม่เต็มมั้งไม่แดกอาหารนะ
1ไป
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมยืนรอข้างหลัง
ไอ้เบอร์เกอร์ไอ้คนคุกไอ้เบอร์เกอร์ไอ้เหี้ยคนคุกไอ้เบอร์เกอร์คนคุกไอ้เบอร์เกอร์คนคุก
อยู่ไหนวะเหี้ยเบอร์เกอร์
ไอ้เบอร์เกอร์คนคุกไอ้เบอร์เกอร์คนคุก
ตายไอ้ลูก
ไอ้เบอร์เกอร์คนคุกไอ้เบอร์เกอร์คนคุก
เบอร์เกอร์อยู่ไหนไอ้ลูกกะหรี่ไอ้เหี้ยมึงถ่ายคุยอะไรมึงถ่ายคุยอะไรเหี้ยก็ต่อย
เอาแคปเอา
แม่มึงไง
มีเที่ยวมาเกะกะอยู่รายทาง
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรมันแค่แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ยตุ๊ดควาย
MC ของแถมเลือกด่าแต่ของสู้ไม่เห็นจะสู้กับของแหลม
เบอร์เกอร์
ตั้งตนเป็นสารเตี้ยสารแขวนบอกให้แม่เดือนแสนสี่แต่ให้กะหรี่ตั้ง300,000
แม่มึงไงสัตว์เหี้ย
เลือกตั้งกูว่า
ตายไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยคุย
สามสอนจัดทำไมไม่เก็บเงินรับฟันมึงให้มันคมก่อนกลับเวลารับทำไมสำเนียงมึงออกแอะตอนกูหัดเล่นบาสน้ำลงในปากมึงหยอกแยะ
ไปดิ ไหลไหล
ตายที่รั่ว
ตีไอ้ที่นี่มือถือตีผมไม่ได้
เดี๋ยวไม่มีที่ให้ซบนอนจะร้องป๊อปเราก็เชิญกลับบ้านไปลบก่อนคู่แข่งมึงคือลุง39และตู่ครบทอนแค่ตัวประกอบขาดแต่เสือกจะอยากจะอยู่ให้ครบตอนมึงขาดตีนคงนอนไม่หลับกลางดึกคงใช้
จะไม่หาพ่อไง
ตายพ่อมึงตาย
ไม่ได้เป็นเกมเศรษฐีมันน่าดีเลยมากเลยเศรษฐีเศรษฐีถ้าเจอแบงค์บาทจะจ้างโอบีให้ตามถ่ายพวกสมัครทั้ง WOC แล้วรอคนมาแบกกระบาลให้ดูฟรีอย่าให้กูตายแล้วกันเดี๋ยวเหี้ยสงสารกับกูฟรี
ไอ้ควายไอ้ควายไอ้กล้วย
แต่แท้จริงคือพวกมึงเข้าตาจนเลยต้องจูนเสียงให้โหดจริง
คุยขวยคุยคุยขวยแขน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 มึงอ่านมาเป็นปะเนี่ย
แชมป์ต่างจากตรงกูดังฮิปฮอปแต่มึงเป็นป๊อปเป็นเด็กแว้นโถควยพวกละครไปไม่แปลกใจทำไมวันนี้
ไอ้เบอร์เกอร์ตาย
มา
ตาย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 
บอกว่าใครย่อและโคตรแย่ไม่ให้กะหรี่ไม่ต้องไปย่อและโทษ
ไอ้ ยังมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
ตำรวจมึงไม่มีขอโทษ
โอ้ยควายตายกันหมดเลยเบอร์เกอร์พาน้องมาแพ้ดิเหี้ยไอ้เหี้ยตุ๊ดไอ้สัตว์ไอ้สุดตัวพวกลูกกะหรี่
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เบอร์เกอร์ไอ้เบอร์เกอร์คนคุกไอ้เหี้ยคนคุกไอ้เหี้ยคนคุกไอ้เหี้ยคนคุกไอ้สัตว์เมียโดนน้องข้าไปแดกเมียโดนน้องข้าไปแดกไอ้ยี่เมียโดนน้องข้าไปแดกไอ้สัตว์ไอ้คุย
น้องชายพี่
เหรอเหี้ยหมาพ่อมึงไอ้เหี้ยตุ๊ดเหี้ยหมาพ่อมึงไอ้เหี้ย
ยืนมอบไหมอ่ะยืนมอบไหมอ่ะ ไหนบอกแก๊งกูจะโดนแก๊งมึงอ่ะเอายืนมอบเฉยเลย
ไอ้สัตว์ไหนบอกไหนดันแรงที่ไหนวะที่ปากทีนี้
รั่วเลย มึงเก็บเบอร์เกอร์เป็นคนท้ายนะเก็บเบอร์เกอร์เป็นคนท้ายอย่าตีมันตายนะอย่าตีมันตายนะไอ้เบอร์เกอร์เก็บไว้คนท้ายเว้ย
ดารันเก้เว้ยดารันเก้เว้ย
ตายควายคุยไอ้คุย ไอ้คุยไอ้คุย คุยกูหลอก เฮ้ยอย่าไปตีมันตายเบอร์เกอร์อย่าตีมัน เฮ้ยมันจะเสียความมั่นใจเอ้ยอย่ามันจะเสียความมั่นใจอย่า เฮ้ยมันด่าเฮ้ยไอ้เบอร์เกอร์ด่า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 บอกไปแล้ว
อยู่ไหนเบอร์เกอร์บ้องตายแต่เบอร์เกอร์บ้อง
เฮ้ยเบอร์เกอร์ตีโคตรไกลเบอร์เกอร์ตีโคตรไกลเฮ้ยเบอร์เกอร์ตีโคตรไกลเบอร์เกอร์ตีโคตรไกลอ่ะเบอร์เกอร์ตีโคตรไกลเลยอ่ะ เช็คได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยเช็คได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยเช็คได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยตีไกลจัดเลยอ่ะตีไกลจัดเลยอ่ะ
ไอ้ดาแรงนี่อยู่ไหนวะดาแรงไอ้เหี้ยดาแรงตายคนแรกเลยสัตว์ถ่ายพ่อมึงอ่ะถ่ายพ่อมึงอ่ะเหี้ยตุ๊ดถ่ายพ่อ
ไอ้ดูแม่งวิ่ง
ไอ้ขี้มูก
แม่ง
ตายหาพ่อมึงหาพ่อมึงไอ้เหี้ยหมาตายหาพ่อมึงอ่ะไม่ให้กูกดจีผมเองดิเหี้ย เว้ยไอ้เบอร์เกอร์บ้องตายเบอร์เกอร์บ้องตายสัตว์บ้องตายสัตว์
เออพ่อมึงกระทืบเบียร์พ่อมึงกระทืบเบียร์คนคุกไอ้คนคุกดูไว้หนุ่มเยอะเหรอมึงดูไว้หนุ่มเยอะเหรอมึงดูไว้หนุ่มเยอะเหรอแต่มึงดูไว้หนุ่มเยอะเหรอแต่มึงเป็นคนคุกมึงใส่ชุดคุกมึงดูคนไว้หนุ่มเยอะมึงดูไว้หนุ่มเยอะเหรอมึงดูไว้หนุ่มเยอะเหรอมึงดูไว้หนุ่มเยอะเหรอ จะฆ่าใครอะต้องนับก่อนเข้าใจไหมจะฆ่าใครมึงต้องนับก่อนมึงจะฆ่าใครเนี่ยมึงจะฆ่าใครมึงต้องนับก่อนเว้ยไอ้ขี้มูกมึงจะฆ่าใครมึงต้องนับก่อนไอ้สัตว์
เว้ยไอ้เด็กเหี้ยเว้ยไอ้ดาราแรงพ่อมึงตายเหี้ยตุ๊ดสัตว์
โดนยาวอ่ะ
พ่อมึงตายหน้าหี
ดูยาว
นี่ใครวะเนี่ย ไอดี51ใครอ่ะ
แก๊งมันแน่แหละแก๊งมัน ตีได้เลย
ไม่ติดมุมไม่เยอะ
ไม่จำเป็นต้องพูดมากไม่เคยอัญชลีวันทาหรืออ
ตีไม่เข้าอ่ะ
เอาอาวุธลงในหอของ
มึงก็ยังไม่มีใครรักของที่กูเอามาสารพัดกูยังไม่อาจจะ
เจอเจอแม่น้ำใจเลยเหรอเจอจริงๆอ่ะไอ้คุยก็
ลูกกะลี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 เฮียลูกกะลีลูกกะลีเฮียลูกกะลีเฮียลูกกะลี
พ่อมึงไอ้คุย
ยังไม่ถามในวันหนึ่งแล้วกูจะมีทุกอย่างมึงก็ยังไม่ผ่านเงินเข้ามาข้างในบัญชีแล้วกันฉันลีข้างในกระดาษ
โหร้องไว้พี่
สภาโอนปืนได้ผม
เพราะว่าหนูอ่ะเพราะว่าแบบเพื่อนหนูใส่สูทแล้วหนูมาว่าหนูอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยไม่แจ้งนะไม่แจ้งนะโนเวไม่แจ้งนะเว้ย ไม่แจ้ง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 
ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่แจ้ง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 นะเว้ยไม่แจ้งนะเว้ยไม่ต้องแจ้งไม่ต้องแจ้งไม่ต้องแจ้งไม่เอาแล้วครับผมไม่แจ้งแล้ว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 
มาเราเอา
ไปแล้ว